เย้เย้เย้สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ Survival on Raft อัปเดตใหม่แล้วนะ ตอนนี้เล่นกับเพื่อนได้แล้ว ดีใจจังเลย ผู้พัฒนาเขาทำให้เราแล้ว ตอนนี้พี่ออยกำลังจะเริ่มเล่นใหม่ แล้วก็ชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันเพื่อเอาชีวิตรอดกลางทะเลกันนะคะทุกคน เอาเป็นว่าเปิดเซิร์ฟใหม่แล้วก็เล่นกับเพื่อนกันเลย เดี๋ยวให้เพื่อนเปิดเซิร์ฟแล้วก็อินไว้เรามานะคะ
ป๊บหนึ่ง
เชิญเรามา แล้วก็จะได้เล่นกันเลย อ้ายมาแววทำไมไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าอีก แซม ฮะ ฮัลโหล ทำไมยัง
<laughs> ออยมาแล้ว ออยมาแล้วค่ะ
กระโดดกระโดดกระโดด
<laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กับแพน้อยๆของเรา
โอ้ยมีแพอันเดียวครับพี่น้อง
ไปเลยรีบต่อแพก่อนเลย
เฮ้ยมีเรือ
เดิน เดินจะชนกันตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยมีกัปตันอยู่แถวนั้นด้วย เฮ้ยมีเรืออยู่ใกล้ เอาไงให้เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
ไหนเรือไหนเหรอ
นั่นไงนั่นไง ซอยไข่แน่
เห็นแต่ฉลาม
นั่นไงนั่นไง อุ้ย จริงๆเรือมันเรือมันน่าจะพาเราไปขึ้นฝั่งได้ปลอดภัยกว่านะ ดีกว่าอยู่ในแพนี่
โอเค เดี๋ยวต่อแพก่อนว่ามันแคบเหลือเกินแผ่นเดียวเนี่ย
เอ้ยปลา
เดี๋ยวดูซิกระเป๋าเรามีอะไรบ้าง มีไม้
ไหน มีของยังชีพนิดหน่อย แต่ไม่มีน้ำอาหารเว้ย อาจจะต้องเกี่ยวของ เฮ้ยถัง
เราต้อง
เดี๋ยวลองลองลองเกี่ยว
ต้องคราฟเชือกก่อน
เฮ้ย
ฮุกเราก็ใกล้จะพังแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อแพอีกสักนิดนึงก่อน
ถังเบียร์มาแล้ว โอ
อุ้ย้เราต้องไปคราฟไอ้ค้อนก่อนดิ
ใช่ เกี่ยวของได้เยอะยัง
ค้อนก่อน
เอาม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 าโอ้ย โอ้ย
นี่
เดี๋ยวร่วง
เราคราฟไปบ้าน โอ้โหกล้วยหายใจเอาออกเลยเว้ยอุ้ยตะกี้มันแน่นไป
ไม่มีถังน้ำมาด้วยเว้ยเมื่อกี้
เอาไปไหนดีออยตรงนี้เนาะ
ต่อเลยต่อเลยยาวๆเลย ไป
โอเค เดี๋ยวทำตัวฮุกตัวไอ้นี่ก่อน ตะขออ่ะมันจะพังแล้ว
อุ้ยนี่แค่สองคน
ขอทำตะขอกันนิดนึง
เดี๋ยววันหลังชวนลีโอมาเล่นกันนะลีโอมาช่วยต่อแพจอมเกรียน วันนี้เรามาเข้ามาสองคน
ได้ได้ได้เฮ้ย เดี๋ยวเราคาเบ็ดด้วยเว้ย เอาไว้ตกปลา
ตกปลาตกปลา เอาหลุด เอา
นี่เราได้ฮุกใหม่มาแล้ว
เกี่ยวชนะแม่เกี่ยว
นี่
แรกๆโอ้โห
เตาเตาเตา มากสำคัญมาก ครับข้าวให้
จัดไปก่อนจัดไปก่อน
ปื๊ดเลย เตาย่างไว้ย่างปลาเราตกปลากันเลย
แซมจัดไปก่อนแซม นี่เป็นเซิร์ฟแซมนะทุกคน
จัดไป
ไม่ใช่ของพี่ออยนะคะ เฮ้ยเล่นกับเพื่อนได้อะน่าจะสนุก
เล่นกับเพื่อนได้แล้วไงแต่เมื่อก่อนแบบ
เอ้ยเย้เย้
อยากเล่นกับเพื่อนเชียวแต่เล่นไม่ได้เลยแต่ว่ามันก็มีมาหลายเดือนแล้วนะเราเพิ่งเห็นเว้ย
ใช่ <laughs> เราไปอยู่ที่ไหนมา
เฮ้ยไม้อยู่ไหนวะ
เดี๋ยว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  ฉันกำลังเกี่ยว
มานี่มานี่
เดี๋ยวต้องสร้างแพให้ใหญ่ๆ กันไอ้หลามมัน
มีใส่ไม้ไป
หลามมันชอบแทะ
เฮ้ยเกือบถูกเชียว เดี๋ยว
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเราคราฟกล่องใส่ของตั้งนิดไหม
ใช่ควรเลย เห็นนะฉันเพิ่งเข้ามาฉันต้องพอดีของมันกำลังมา
อู้ ต้องเวลห้าว่ะ
ของกำลังมาว่ะ
เวลสามละ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆให้เวลห้ามันถึงจะคราฟกล่องได้
เอ๊ะแต่ฉันเล่นเดี่ยวฉันเวลยี่ เต็มแม็กซ์แล้วนะ น่าจะคราฟได้ทุกอย่าง
คุณแม็กซ์ไม่ใช่ป่ะ
ใช่ปลดล็อกได้ทุกอย่าง เข้ามาแมปนี้ก็ต้อง ขยันเกี่ยวเอาไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วโอ้โห
เกี่ยวก่อนเกี่ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ปั๊มเบล
เอ้ยแย่งถังฉัน
เกือบเว้ยเกือบ
ถังฉัน ถังฉัน เอ้ยเก็บหน่อย
ถังข้าว
เอ้ย <laughs> มวยถังฉันนะเว้ยเอ้ยมีปลาสีแดงด้วย
แวบ
เอ้าไม่เอาไม้ใส่เข้าไปมันจะย่างไม่ได้นะ
นี่เดี๋ยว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  โอ้โหอาหารหมดพอดีเลยว่ะ
เอา เอาไม้ใส่เข้าไปดิมันถึงจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยตกน้ำ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ตกน้ำจะฉลามกำลังจะกิน ขี้แตก
โอ้นี่คือ ปลาที่มันย่างนะ นี่ <laughs> โอเค น้ำเดี๋ยวเราต้องทำที่กรองน้ำซะหน่อย
อุ้ยตาย ไอ้นี่ทำมาเยอะเกินไป โอ้ย
เอาตัวรอดตัวใครตัวมันไปก่อนนะออยนะ
ก่อนไปก่อนไปก่อนไปก่อน
หาน้ำหาน้ำหาปลาอะไรกินไปก่อนนะ
เอ้ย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  พี่น้องครับถังมา
เดี๋ยวเรา ต่อแพไปอีกสักหน่อยไม้พอป่ะ
ต้องต่อใหญ่ๆเลย
โอ้
ว่าอย่างนี้มันแท้ได้นะไอ้หลามอ่ะ
เดี๋ยวนี้ก่อนเดี๋ยวมันมาแทะตรงเตาเราพอดี
โอ้โอ้โอ้
เนี่ยเอาหมดแล้ว
เดี๋ยวเกี่ยวใหม่
เกี่ยวไหมเกี่ยวไหม
ต้อง ต้องทำแพให้ใหญ่ที่สุด
ถึงเปล่าเนี่ย
โอ้ยฉัน เดี๋ยวฉลาม
มันได้ไกลอยู่นะ
ยิ่งเราทำเป็นแบบยื่นยื่นไปนะก็ทำเป็นที่ดัก ที่ดักของนะอย่างแจ่ม
อืม
เอา นี่ไม่ได้ทำหอกไว้แทงฉลามเลยเนี่ย
เอ้า
หูใหญ่ละ
ไหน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 
เดี๋ยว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  ตักน้ำมาละ ต้องเอาน้ำไปใส่ก่อน
อ๋อเครื่องกรองน้ำเอาสักสองอันเนาะ
ทำอีกอันเลยเยอะๆเลย
เออเดี๋ยวไม่ทันกันเดี๋ยวไม่ทันกินเว้ย
อุ้ย
ตรงนี้แล้วกัน
ต้องเอาไม้ เอาไม้ใส่
เครื่องกรองน้ำนะทุกคน
นี่ เออคนละอันเลยดีมาก
เอ้ยฉลามฉลามโอ้ย
เออไม่มีหอก
เฮ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ครับไอ้หอกเลย
หอก รีบขับหอกเลยเออตายแล้ว เออไอ้บ้า
โอ้ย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 
ตายไปแล้ว เออ
นี่แน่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 
เออ เวลอัพรัวๆสิ
เดี๋ยวห้าเวลห้าเอง
ตาย
เดี๋ยวทำกระป๋อง ทำกระป๋องกระแป๋งก่อนไว้กินน้ำนี่ ต้องคราฟไอ้นี่
ที่ถังถัง
พอป่ะเนี่ย
ถัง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 
ถังด้วย
ถังลอยถอยหลัง มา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 
นี่เลยสำหรับคนยังไม่รู้นะ ครับถังน้ำมา วิธีการกรองน้ำ อ้าว
ต้องรีบเลย
แล้วก็เอาไปใส่ใน
มือใหม่
เครื่องกรอง
เสียงเหมือนฉี่เลย
แล้วก็ไอ้อันเนี้ยแก้วเล็กๆอ่ะเอาไปวาง แล้วก็ใส่ไม้ วิธีการกรองน้ำ
โอ้ยฉันมา น้ำเราต้มสุกแล้วของฉัน ต้องดื่มแล้ว
เอาไปไหนแล้วเนี่ย ใส่เลยก็ เอา
น้ำ
พระ เราต้องคอยดูน้ำกับอาหารตรงด้านซ้ายมือข้างบนด้วยนะ บางทีเล่นเพลินลืม
ต้มน้ำไว้ แล้วก็ไปทำงานต่อ
ต้มน้ำไม่กิน
ต้มน้ำไว้ทิ้งไว้แล้วไปทำงานต่อ
ตกปลา
โอ้ยอาหารฉันเริ่มลดเดี๋ยวฉันต้องตกปลา
นี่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 
อืม ถังหนึ่ง
เอ้า นี่ต้องให้มันอยู่ในวงสีน้ำเงินแล้วก็กดนี่ขึ้นมา
ใช่
มาอยู่ไหน
อืม อืม
โอ้นี่ไงพี่ตาซื่อว่ะ อ่าใส่ไม้ไป กินปลาเผา กินปลาเยอะๆจะได้ฉลาด
<laughs> โอ้
ดื่มน้ำนี่
ไม้หมด เดี๋ยวเราจะไปตักน้ำย่างปลา ของแซมเดี๋ยวเราต้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เลยไหม
ที่ย่างปลาของเรามีไหม
อ้าวแก้วน้ำใส่ไป อ้าวอุ้ยไม้หมดแล้วเหรอ ไม่ไม้หมด ใครวะ นี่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 
มีปลาที่เขาให้มาก่อน
มา
โอ้โห
ไม้มาสามแผ่น
น้ำขวดก็มีนะแต่เราจะไม่กินเราจะไป
ก็จะเอามาทำ เอามาทำเชือกได้พวก ซีวีดเนี่ย
เห็นเสื้อแซมแล้วหน้าหลอนจริงๆเลย ขอตกปลาก่อนนะโอ้โหจะมืดแล้วทุกคน อืม ทางใคร
โอเค
ปลากินเหยื่อยัง
เดี๋ยวตรงนี้มันแบ่งไปนิดนึงเดี๋ยวเราทำ
เฮ้ย
โอ้ยนี่ก็พังง่ายจริงค้อนเนี่ย
โอ้โอ้ เฮ้ย ได้ปลาแล้วตัวหนึ่ง
ผ่านอะไรอ่ะอ๋อ เชือกคือเชือก
มืดเฉยมืดเฉย
นี่นะทุกคนสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะ ถ้าเราจะ ต่อแพอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปตรงค้อนเนี่ยแล้วก็ไป กระดาษเนี่ย เราก็ไปดูว่าไอเทมอะไรเราพอทำได้บ้าง ถ้าเป็นไม้เป็นแพก็อันนี้เลยกดอันแรก
โอ้ย
กดบิวแล้วก็กดเคาะไป
โอ้ยถัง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 
มันก็มาแล้วเดี๋ยวเอาถังก่อน
น้ำไม่ไหวแล้ว
ตรงนี้อีกสักอัน
เราจะต่อไปฝั่งกัปตันดีไหม จะใจร้ายเหลือเกินนะ จะขับเรือมาหน่อย นั่นไง ขับเรือมาหน่อยไม่ได้ยังไง เออ
ไหนเรืออยู่ไหนเหรอทำไมเราไม่เห็นวะ
นั่นไง ไม่เห็นเรือเหรอ เรือกัปตัน เอ๊ะ มี มีปืนอยู่ในกระเป๋าไหม ไม่มี เราต้องเกี่ยวของ กำเวน อุ้ยน้ำ หิวน้ำ
เฮ้ยเกมนี้มีเตียงด้วยนี่ใช่ป่ะ
มี ใช่เวล
นอนได้ป่ะเรานอนได้ไหม
ได้ แต่ตื่นเร็วนะ นอนปุ๊บตื่นปั๊บ ไอ้มืดแล้ว ตื่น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 
อะไรวะนอนตื่นปะ
<laughs> อย่านอนนานเลย จริงๆนะ นอนปุ๊บตื่นปั๊บ ไม้อยู่ไหนวะ โอ้ยเกี่ยวไม้ได้โคตรน้อย ช่วงแรกเราอาจจะต้องขยันตักน้ำ <laughs> ตกปลาเกี่ยวของ
ก็ ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหม
เพราะ
วนไปอยู่นี้เรื่อยๆ
แรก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  แรก แรกแรกเราก็ต้องเป็นเช่นนั้น
เกาะเกี่ยววัตถุดิบพวกนี้ไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ
โอ้ เข้ามาวันที่สองทุกคน ดูสิ นี่ ดูฝีมือของแซมนี่ อะไรแซม
เออเออเออ
เปลี่ยนเสื้อหน่อยไหม เสื้อแกนี่ร้อนเหลือเกิน เครเซอร์
ไม่ได้ดูไม่ได้ดูตัวเอง
เฮ้ยทำไม เสื้ออะไรวะเนี่ย เฮ้ย ฉลามบุก ฉลามบุก
ไหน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 
เฮ้ย แหลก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  ทำไมมันดูแหลกแหลกวะ
อยู่ไหนวะอยู่ไหน ข้างหลังข้างหลังข้างหลังอ้าวไปไปไหนอะ
เฮ้ย ทำไมวันนี้มันดูแหลกวะ
กัดแหว่งหมดแล้วเนี่ย
เอ้า แย่แล้ว เอ้ย ถังลอยมาใกล้ๆ ถัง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  ไปไหน
ถังเต็มเลย
เฮ้ย มันแหลกว่ะ
อะ
ทำไมวันนี้มันแหลกวะ โอ้ my god อย่าเพิ่งไป เอา วืด ถังเบียร์ถังเบียร์ เอา เดี๋ยวนะ
เป๋าเต็มเว้ย
เดี๋ยวว่างๆจะชวนลีโอนาร์โดมา โชว์เหนือให้ดูหน่อยนะ จับปลาฉลาม เดี๋ยวนี้เราสร้างบ้านกันก่อน ทุกคนเห็นอะไรนั่นไหม นั่นมันเรือ
ไอ้ยา
เรือ เรือขายสินค้าซึ่งแซมไม่เห็น
บ้าบอ
แปลกมาก ทำไมแซมไม่เห็นเรือขายสินค้ามีเราเห็นเว้ย แซมบอกไม่มี
เห็นเห็นเห็นแต่ว่าทำไงอะ
เห็นยัง เดี๋ยวฉันจะต่อแพไปถึง
ทำไม่เป็นมีเรือผ่านมาด้วยนะ มีเรือผ่านมาด้วยแหละ
ใช่ ให้ ให้เรายิงปืนขึ้นฟ้าแล้วมันเรือมันจะส่งของมาให้เรา
มีอะ
แล้วมันจะมาจอดท่าเราด้วย
ปืนไหนอะไม่มี
ต้องเกี่ยวถังนี่แหละ
ปืนไหนอะ
อาจจะต้องเกี่ยวถังที่บางถังมันจะมีพวกกระสุนปืน มีอะไรมาให้ เอ้ย เสื้อนะซักมั่ง <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวฉันจะต้องต่อเรือไปทางนี้
ไม่ได้ดูตัวเองเลย
เรือเรือเรือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย เนี่ยแหว่งโดนฉลาม
เดี๋ยวจะทำ อ่า หนาม มันจะมีหนาม ฉันจะต่อเรือ
ต่อเลยต่อเลยก็ทำเลย
ได้ อุ๊ย เฮ้ย ดูเรือตัวนี้ดิดิ พี่ออยต่อแพออกมาไกลเนี่ย ใกล้จะถึงแล้ว โอ้ แซมมีไม้เปล่า ไม่มี เนี่ย จะถึงจะขึ้นไปบนเรือปืนไม่มีด้วย
ไม่มี
ไม่งั้นยิง กิน กินปลาก่อน หิว น้ำหิว เออ ไงดีวะ ไหนแซมทำอะไรอยู่ หุย ผักกะหล่ำออกดอก
เกาะกล่อง
อุ้ยกะหล่ำโตแล้วต้องรดน้ำนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวรดน้ำให้ อันนี้ยังไม่โตมาก
ไม่ค่อยอิ่ม
อ้าว ทำไมมันรดน้ำไม่ได้อ่ะ
ต้องมันฝรั่งต้องมันฝรั่งเว้ย
อ๋อ อันนี้จับได้แล้ว อันนี้ไม่ต้องรดน้ำเหรอ ทำไมไม่ต้องรดน้ำเลยวะ งงมาก เฮ้ย ปลาของแซม โห มีอย่างละต้น
มืดอีกแล้ว
จะมืดจะมืด รีบเกี่ยวเกี่ยว วันนี้ดูแหลกๆไงไม่รู้ เอาวิ่งชนกัน ใกล้จะถึงแล้วนะทุกคน ใกล้จะถึงเรือละ โอ้โห ไม่มีของ
เอา
นะครับ
เอาฮุกพัง
อ้อยต่อไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ออยไปเกี่ยวของก่อนนะทุกคน แล้วค่อยมาเจอกันมันถึง ต่อไปถึงนะทุกคน โอ้ยแซมมาช่วยต่อเรือ อุ้ยแซมเห็นขวามือไหมนั่นน่ะ กัปตัน กัปตัน กัปตันสวัสดีจ้า ฮัลโหล แซมเห็นหรือเปล่า ตรงไปเนี่ย ต่อไปทางนี้
ไม่
ต่อไปทางนี้หน่อย อุ้ย วัสดุฉันหมด เนี่ยต่อไปทางเนี้ย ฉันยืนนั่นแหละ ข้างหน้าต่อไปหน่อย thank you อีกแผ่น เห็นยัง เข้ามา เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม
ไม่
ฮะ ทำไมฉัน
ไม่
นี่ฉันยืนอยู่บนเรือ กัปตันสวัสดีจ้า ขอไปด้วยคนขึ้นฝั่งไม่ต่อเรือละ
ทำไมเขาไม่เห็น
เอาเหรอ กัปตัน
ไม่เห็น
เดี๋ยวทิ้งแซมไว้ให้ต่อเรือ เดี๋ยวเราขึ้นฝั่ง
แต่ออยยืนลอยอยู่บน น้ำ
เอาเหรอ เดี๋ยวเราขึ้นฝั่ง
อะไรวะเวลไม่ถึงเหรอ
เกิดอะไรขึ้นวะ เนี่ย
ไอ้ฉลาม
เราเอา ฉลาม เราเอาของมาแลกได้
เฮ้ยฉลามพังบ้านเราอีกแล้ว
เฮ้ย แซมไม่เห็นเว้ย เป็นเรื่องแปลกหรือว่า
โอ้ยเซ็งจริง
หรือว่าเวลเราสูงเนี่ย กัปตันจะไปไหนนะ อุ้ย มาแลกหอยได้ด้วย แต่เราไม่มีของ กัปตัน เดี๋ยวมาใหม่นะ กัปตัน โอ้ย พี่ออยเป็นหวัด เฮ้ย เดี๋ยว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  ทำไมแซมไม่เห็นวะ งงมาก
ไม่เห็นเวลไม่ถึงเหรอ
นั่นเนี่ย ประหลาด เมื่อกี้ กัปตันเรือก็ยัง ยกมือหวัดดีจ้าอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยมันทำไมไม่เห็นมันแหลกหรือว่าเฉพาะคนที่วีเวลสูงสูงถึงจะเห็น โอ้ยตกน้ำตกน้ำ เหมือนเมาเลยเว้ย โอเค โอเค เดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องสร้างกับดักไว้ดักของแล้วก็ดักปลา แล้วก็เดี๋ยวเก็บของให้เยอะที่สุดเพื่อเอาพวกไม้ เอาพวกเนี้ยไปแลกของดีๆกับที่เรือได้เลยนะทุกคน สามารถไปแลกได้ เนี่ย จริงๆแล้วเล่นได้หลายคน ห้องนี้แซมเล่นได้กี่คนอะแซม ห้องอะ ครั้งละกี่คน หกคนได้ป่ะแซม แซม
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้
จะได้ชวนน้องๆเข้ามาเล่นด้วยกันไง ต่อแพแล้วก็เป็นบ้านเป็นหลังของเขาไปไง ใช่ป่ะ
ก็ได้อะแต่ไม่รู้มันซีเล่นเล่นได้กี่คน
ใช่เนี่ย ถ้าเล่นได้หลายคนนะ แบบบางทีบ้านหลังหนึ่งเราช่วยกันสร้างนะ ก็ช่วยกันตกปลาช่วยกันปลูกผักนะ บ้านหลัง เป็นหลายหลังก็ได้ หลังใครหลังมันก็ได้ แต่ต่อแพต้องใหญ่นิดนึง อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเป็นเรื่องแปลกมากที่มีเรือมาจอดอยู่กลางทะเลแล้วไม่รับเราขึ้นไปเว้ย เนี่ย มีเรือด้วยเว้ย ประหลาดมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเรือคงจะรอเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ออยจะชวนทุกคนเข้ามาเล่นด้วยกันช่วยกันสร้างเมืองลอยน้ำดีกว่า ดีไหมคนละหลังคนละหลังไปเลย เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนแจมเดี๋ยวเอามัวแต่ตักน้ำกินน้ำต้มน้ำกิน
กินน้ำโคตรง่าย
เดี๋ยวไปปลูกผักขโมยผักแซมกิน โอเค เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยววันหลังค่อยมาเล่นต่อเนาะว่าจะดูสร้างจะจะช่วยกันสร้างบ้านกับแซมว่าบ้านจะหลังใหญ่แค่ไหนใช่ไหมแซม บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคนเลยแซม บาย
ไป
<laughs>